สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ปรุงสำเร็จ พัดลมมิรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาว และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย ครับคุณผู้ชมครับสำหรับนักสู้ฝันที่ชนะในประจำสัปดาห์ของเรานะครับทางรายการจะมอบเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนมอบเงินสนับสนุนสมทบให้กับนักสู้ฝันอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งหมดเป็น สองหมื่น บาท และวันนี้ต้องขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนทุ่งเหียงพิทยาคมครับสวัสดีครับ สีเขียวสดใสมากเลยนะฮะอาจารย์ก็น่ารักมากๆนะครับนะฮะวันนี้ก็มีความสุขกันทุกคนเลยแน่นอนครับรายการของเรานั้นจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดหัวหน้าทีมทั้งสามท่านนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาน้องเกรซกาญจน์เกล้าและพี่บอลเชิญยิ้มครับ พี่เป็กกี้ฮะวันนี้โหสวยมาก
ค่ะ ไม่ได้ต้องสวยเพราะว่าอะไรถ้าเกิดคนไม่สวยถ้าเกิดหน้าตาคุณไม่ฟรุ้งฟริ้งคุณอาจถูกทิ้งให้เฟี้ยงฟางได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแบบว่าเฮ้ยขอบคุณนะแก ขอบคุณนะแกที่คิดให้เรา
ใช
วันนี้น่าจะถูกใจพี่บอลนักสู้ฝันทั้งห้าท่านที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นน้องๆหมดเลย
่
นักเรียนเหรอ
ค่ะ
เป็นนักเรียนทั้งหมดถ้าตอนนี้พร้อมแล้วมาให้กำลังใจนักสู้ฝันทั้งห้าท่านของเราในค่ำคืนนี้ครับ บอกแล้วว่าคัดมาแล้ว
ไว้ใส
ครับ
นะฮะไปที่พี่บอลก่อนเลยนะครับว่าอยากจะฟังเรื่องราวของน้องๆท่านใดก่อนครับ
เอาคนรู้สึกว่าออกมาแล้วโดดเด่นก่อนเลยนะ
อ่า
น้องน้ำผึ้งใช่ครับ
เชิญน้องน้ำผึ้งครับ มาเลยครับ สวัสดีนะครับน้องน้ำผึ้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงโกชนันกิ่งดอนนอกค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำผึ้งค่ะกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ครับ
โรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีค่ะ
อืมเอาละอายุเท่าไหร่คะน้ำผึ้ง
อายุสิบห้าค่ะ
อายุสิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับเรื่องราวชีวิตของน้ำผึ้งเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คุณแม่เปิดร้านอาหารค่ะหนูก็เลย
อือฮึ
หนูเห็นคุณแม่ทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยอยากจะหาเงินช่วยแม่บ้างค่ะเพื่อจะเป็นทุนการศึกษาภายภาคหน้าของหนูค่ะ
อืม ทำให้คุณแม่ภูมิใจมีอะไรอยากจะพูดกับคุณแม่ไหมคะ
รักมามีนะครัช
รักหมามีนะคลาสรักหมามีเหมือนกันคลาสนะ เอาละฮะไปที่ทั้งสามท่านเลยมีอะไรอยากถามน้องไหมครับพี่บอลครับเชิญครับ
รู้สึกว่าเออมาด้วยรอยยิ้มมีความสุขน้องน้ำผึ้ง
ค่ะ
คิดว่าเรามีดีอะไรกว่าสี่คนที่ยืนอยู่
ค่ะ หนูก็เคยประกวด บทเพลงรักแห่งแผ่นดินค่ะ ก็ได้รางวัลนักร้องพระราชทานค่ะ
อ๋อ
นักร้องยอดเยี่ยมค่ะ
นะถ้าให้คะแนนตัวเองเต็มสิบจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
นี่
อย่าลืมนะครับว่ายังมีน้องๆอีกสี่ท่านไม่จำเป็นต้องเลือกตอนนี้หรือถ้าชอบเลือกได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นคำถามครับจะเลือกหรือไม่เลือกครับ
ค่ะ จะเอาไหมเรียกใครออกมาแล้วเอาไหม
คำตอบนะ คำตอบนะคำตอบครับ
หรือว่าอืม
ตอบครับ เลือกนะครับ ทำไมครับพี่บอลทำไมน้องต้องเลือกพี่บอล
ทำไมต้องเลือกผม
ครับ
คืออยากจะบอกว่าหนูดูรายการนี้บ่อยไหมลูก
ก็ครั้งเดียวค่ะ
มา
มันเป็นมุกค่ะมันเป็นมุก
เอาไปเลยเอาไปเลย จะบอกว่าครั้งที่หนูดู ใครคนไหนที่ทำให้คนได้ฝัน
หนูไม่ได้ดูถึงตอนนั้นนะคะ
โอ้ย
หลับก่อนต้องไปโรงเรียน
โอเคไม่ต้องถามแล้วพี่ขอโทษอ๋อนอนเร็วใช่ไหมลูก
เออ
นอนเร็ว
เป็นเด็กแล้วนอนเร็วตื่น
ถามว่าเอาละฮะกลับมาที่น้องน้ำผึ้งแล้วนะครับตามสบายใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามนะครับว่า
เจ็บปวด
น้องน้ำผึ้งจะ เลือกใครครับ
อ่า
อย่าพึ่งนะฮะ
เด็กเด็กปวดหัวนะ อย่างนี้เด็กปวดหัวนะ
<laughs> เดี๋ยวปวดหัวปวดหัวไหมแก
ระหว่างพี่บอลกับน้องเกรซ แน่นอนการเลือกมีผล กับเงินรางวัลนะครับคืนนี้แน่นอน เลือกให้ดีนะฮะ คำตอบนะครับ ตอบครับ
หนูเลือกพี่บอลค่ะ
พี่ โอเค
ขอให้หนูโชคดี
ขอบคุณค่ะ
นะ
ให้หนูโชคซีได้ไหมคะ
โชคซี
โชคซีได้เลยแต่กลับไปดูรายการบ่อยๆหน่อยลูกเลยเอาเชิญพัก เชิญพักได้เลยครับไปเลย
เดียว
แม่
ดูไม่จบด้วยหลับก่อน
คนต่อไปเลยฮะ
เอาที่สเปน
ไปที่น้องเกรซครับ
ขอคุยกับน้อง ดูโปรไฟล์แล้วค่อนข้างน่าสนใจนะคะ น้องนัท
เชิญน้องนัทครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแหมทำไมครับหนุ่มๆฉัน นี่โอ้ฉันข้างบนพอน้องเขาเดินมากรี๊ดการ์ดใหญ่เลยอ่ะสวัสดีครับน้องนัทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งอุ้ยมีรักยิ้มด้วยน่ารักจัง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกชกรปางกลางค่ะชื่อเล่นน้องนัทค่ะอายุสิบหกปีศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาพิธีหาโรงเรียนสีคิวซอสพดุงวิทยาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ฟังจากสำเนียงคนเชียงใหม่ชัวร์ๆเลย
เชียงใหม่ตรงไหนเนี่ย
วันนี้น้องนัทความฝันที่มาในรายการของเราคือเพื่ออะไรครับ
อยากได้เงินไปเป็นทุนการศึกษาค่ะแล้วก็อยากได้ไปสร้างไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ค่ะเพราะว่าบ้านหลังเก่ามันเป็นไม้ยูคาค่ะแล้วที่นี่หมอดมันกระเจาะค่ะแล้วที่นี่หลังคามันก็เลยทรุดลงค่ะมันก็จำเป็นต้องสร้างใหม่ค่ะแต่ว่าเงินมันก็บอบอมีวันใด
น่ารักจังเลยเนาะเวลาแบบคนพูดสำเนียงถิ่นของตัวเองยิ่งฟังแล้วดูดูผมผมชอบนะมีความสุขตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรคะ
พ่อ รับจ้างขุดเผือกขุดมันค่ะทั่วไปแต่ว่าแม่ก็ เป็นบ่ค่อยสบายค่ะก็ทำงานหนักบ่ได้ค่ะก็เลยรับจ้างรดน้ำต้นไม้ให้เขา
คุณแม่เป็นโรคอะไรคะ
แม่เป็นโรคเกล็ดเม็ดเลือดต่ำค่ะทำงานหนักบ่ค่อยได้
แต่ว่าความฝันของหนูในอนาคตข้างหน้าอยากมีอาชีพเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักร้องค่ะแล้วก็อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูด้วยนะครับทำไมหนูถึงอยากเป็นครูคะ
เพราะว่าครูข้าราชการเป็นอาชีพที่แน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างพ่อแม่ได้รักษาฟรีค่ะแต่ก่อนหนูเห็นพ่อกับแม่มี
มีความคิดดีมาก
ลำบากมาเยอะค่ะหนูก็เลยอยากให้เพื่อนได้อยู่สบาย
คือคำว่าความฝันเวลาผมถามว่าความฝันของคุณคืออะไรความฝันของหนูคืออะไรเวลาเราพูดนั้นมักจะนึกถึงตัวเอง แต่สิ่งที่พี่ฟังน้องนัทพูด คำพูดของน้องไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยหนูอยากมีเงินเดือน อยากมีค่ารักษาพยาบาลฟรีให้กับครอบครัว นี่คือเป็นความรู้สึกที่ดีมากโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่เอาละครับมาถึงคำถามน้องเกรซครับเชิญครับ
เคยประกวดร้องเพลงไหมคะน้องนัท
เคยประกวดค่ะได้รางวัลชนะเลิศระดับภาคอีสานค่ะสองรายการค่ะ
ระดับภาคเลยนะครับระดับภาค
ว้าวน้องนัทคิดว่าน้องนัทเตรียมเพลงอะไรที่จะมาสู้กับ น้องน้ำผึ้งของพี่
เตรียมเพลงสาวนาสั่งแฟนมาค่ะเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นทะเล่นทะเล่น
หากมีเวลามาเยี่ยม
ค่ะ
แสดงว่าต้องเต้นได้ดิ
ดนตรีมา
คำถามนะครับ พี่เป็กกี้กับน้องเกรซจะเลือกหรือไม่เลือกครับ เหลือน้องๆอีกสามท่าน คำตอบนะครับ ตอบครับ เลือกนะครับ ทำไมครับน้องเกรซ
น้องเขามีความคิดดีค่ะชอบ
ครับ น้องมี character มีเสน่ห์ในการพูดคุย
ใช
ผ่มว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเอาละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้โชคดีครับ น้องนัทอยู่ทีมน้องเกรซนะครับ
ใส่ด้วยนะ
ความกดดันตกไปอยู่ที่พี่เป็กกี้อีกแล้วเอาละครับ เชิญพี่เป็กกี้ครับ
ขอดูคนในสเปคก่อน นี่ โบแกออกมาเลยแล้ว
เชิญน้องโบครับ
อ๋อแต่เราต้อง
สวัสดีครับน้องโบครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณิษฐากุมภาการ ชื่อเล่นชื่อน้องโบ อายุ สิบสี่ ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
อืมอ่านะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ ค่ะ
สิบสี่ ปีความฝันของน้องโบคืออะไรคะ
เอาไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็ไปช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรคะ
คุณพ่อทำงานขับรถรับจ้างส่งของอะค่ะ
อืม
แล้วคุณพ่อทำงานคนเดียว คุณพ่อได้รายได้แค่วันละสามร้อยค่ะ
อืมแล้วน้องโบทำไงคะ
หนูก็ไปร้องเพลงรับจ้างประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความตั้งใจของเราที่อยากจะแบ่งเบาภาระ วันนี้หนูมากับใครคะ
มากับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ
มากับคุณพ่อและคุณแม่นะ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ มีอะไรอยากจะอวยพรลูกวันนี้ไหมคะ
ไม่ถูกเลือกหรือว่าถูกเลือกก็ไม่เป็นไรนะลูก
ครับ
ขอให้น้องโบจงสู้ต่อไป พ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อหล่อมากนะ คุณพ่อหล่อนะฮะ พี่เป็กกี้ครับ เชิญถาม
ทีนี้วันนี้ทำไมเสียงเหมือนแบบว่า
ป่วยค่ะ
หนูป่วย พี่จับแบบว่าเสียงของหนูได้ตอนหนูพูดเสียงหนูแหบๆเนาะ
คือเพิ่งมาป่วยอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะใช่ปะ
ป่วยเมื่อคืนค่ะ เรื่องเสียงไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
นี่
เพราะว่ายังไงหนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เรื่องเสียงไม่ใช่อุปสรรค
พูดขนาดนี้เป๊กเอ้ย ไงถ้านี่ถ้าผมไม่ได้นะ ผมเลือกนะ
เออ
แต่เราได้ซะแล้วไง
บอ
เหนื่อยใจว่ะ
คำถามนะฮะ คำถามนะครับ
กดดันมันกดดัน
พี่เป็กกี้จะเลือกหรือไม่เลือกครับ ยังเหลืออีกสองท่านนะฮะเพราะฉะนั้น คำตอบนะครับ ตอบครับ ยังไม่เลือกนะครับเอาละฮะยังไม่เลือกนะครับ ไม่เป็นไรนะน้องโบไม่ได้หมายความว่าพี่เป็กกี้เขาจะไม่เลือกเลยพี่เป็กกี้เขาเปิดโอกาสให้น้องๆอีกสองท่านเพราะฉะนั้นพี่หลบขอเป็นกำลังใจให้
ให้เพื่อนมีน้ำใจให้เพื่อนเดี๋ยวอยากฟังเรื่องของเพื่อนก่อน
เอาละพี่เป็กกี้ครับเหลืออีกสองท่าน
น้องหญิงค่ะน้องหญิง
น้องหญิงเชิญครับ
ค่ะ
โอ้ย ไอ้ชั้นห้าแกนี่หิวข้าวมากเลยนะ แกกินข้าวบ้างหรือยังเนี่ยฮะแนะนำตัวเองนิดนึงครับ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
พี่มีวิธีทำให้หนูหายตื่นเต้นได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววันวิภาพจน์ดวงนะคะ
ครับ
อายุ สิบแปด ปีค่ะ มาจากโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ความฝันของน้องหญิงในวันนี้คืออะไรคะ
หนูอยากได้เงินไปศึกษาต่อค่ะ
ถ้าไม่ได้เงินรางวัลนี้นั่นหมายความว่าหนูมีสิทธิ์ที่ไม่ได้ไปต่อเหรอคะหมายถึงว่า
อ่ะ
ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเหรอคะหรือว่าอะไร
ยังใช่ไหม หรือเรา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
นี่ไง
คือพ่อของพ่อกับแม่หนูนะคะเขาแยกทางกันตั้งแต่หนูยังเด็กอะค่ะ แล้วหนูก็อยู่กับปู่กับย่ามาตลอด
ไม่เป็นไรเห็นบอกเกือบที่จะไม่ได้เรียนหนังสือ ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้น้องเกือบที่จะไม่ได้เรียนหนังสือมาแล้วแต่
ครับ
ยังมีโอกาสได้เรียนต่อเพราะอะไรคะ
เพราะคุณครูสุเทพวิสิทธิเขตเขา เอาหนูไปอุปการะค่ะ
วันนี้คุณครูมาด้วยใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูด้วยนะฮะ
เอาเหรอ
เพราะอาจารย์ทำให้หนูได้เรียนต่อได้ขออนุญาตพูดคุยกับอาจารย์หน่อยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทำไมอาจารย์ถึงได้เลือกที่จะอุปการะน้องหญิงครับ
ตอนตอนแรกเนี่ยผม เป็นคุณครูอยู่ที่อำเภอตากฟ้า
ครับ
นะครับ จังหวัดนครสวรรค์น้องก็จะร้องเพลงนะครับเป็นเป็นนักร้องประจำวงดนตรีของโรงเรียนที่เราทำเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่พอเราย้ายไปเนี่ยน้องก็คือวงดนตรีก็ไม่มี พอไปย้ายไปสักปีหนึ่งนะครับ ที่โรงเรียนเก่าเขาก็บอกว่าน้องหญิงเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะ
ครับ
ณตอนนั้นคิดคิดอย่างเดียวก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เด็กคนนี้ได้เรียนต่อ นะฮะ ก็เลย บอกกับที่บ้านเขาว่าเดี๋ยวจะเอาไปดูแลเอง เราก็คิดว่าอย่างน้อย นะครับ ถ้าเขาได้เรียนต่อ เขามีโอกาสได้เรียนต่อ นะครับ เขาก็จะได้ทำตามความฝันของเขานะครับ แล้วก็เขาจะพูดเสมอว่าถึงแม้ว่าหนูจะจนหนูจะลำบากยังไงนะครับ ขอให้ปู่กับย่าของเขาซึ่งตอนนี้แก่แล้วเนี่ยนะครับ สบาย นะครับ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ไม่ทราบว่าผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรในฐานะที่ต้องเรียกว่าอาจารย์นั้นเปรียบเสมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งของน้องหญิงเลยก็ว่าได้มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวเราคนนี้ไหมครับ
ก็อยากจะบอกน้องหญิงว่าถึงแม้ว่าจะไม่ชนะ นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบ นะครับ แต่คุณครูก็จะดูแลน้องหญิงนะครับ อย่างน้อยให้จบปริญญาตรีหรือว่ามีการมีงานทำที่ดี มีชีวิตที่ดีต่อไป
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ หนูมีอะไรอยากจะบอกคุณครูของเราไหมคะ
หนูขอบคุณครูมากๆนะคะ
ไปไปกราบเท้าครูดีกว่าไปลูกไป คุณผู้ชมครับคนคนหนึ่ง ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกครับแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆหรือ คนที่คอย support เราในช่วงเวลาที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งแค่นี้ผมว่าก็สามารถที่จะเป็นแรงผลักดันทำให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ต่อได้หนูสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ดีมากค่ะพี่เป็นกำลังใจให้เพราะฉะนั้น คำถามนะครับพี่เป็กกี้ครับ พี่เป็กกี้จะเลือกหรือไม่เลือกครับ ยังเหลือน้องปลื้มอยู่นะฮะ คำตอบนะครับ ตอบครับ
เลือกเลยค่ะ
เลือกครับ เข้าใจได้เพราะอะไรครับ
พี่อยากเป็นคนที่ให้โอกาสหนูปกติพี่ไม่ ไม่ถนัดแนวเศร้า
อืม
เคล้าน้ำตาพี่เป็นมนุษย์ลื่นเริงมากนะคะแต่วันนี้หญิงมีบางอย่างที่ตรงจุดกับพี่พี่เองในวัยเด็กก็เคยลำบากลำบนตอนคุณแม่เสียไม่ได้เรียนเลยแล้วไม่ได้โชคดีเหมือนหญิงชีวิตหญิงถึงมีทุกอย่างลำบากหมดแต่หญิงโชคดีอย่างหนึ่งคือได้มีโอกาสพบครูที่ดีค่ะวันนี้เราจะจับมือและทำ
ทางสว่าง
ความฝันของหญิงให้ไปถึงฝั่งฝันด้วยกันค่ะหญิงขา
ขอบคุณพี่เป็กกี้ครับเชิญครับ ไปพักก่อนได้เลยนะ ขอเชิญนะฮะนักสู้ฝันทั้งสองท่านมากลางเวทีเลยครับ คุยกับน้องปลื้มนิดหนึ่งนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงษ์ลวิทย์กระภูชัยครับชื่อเล่นชื่อน้องปลื้มครับมาจากจังหวัดชลบุรีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสิบสามปีครับ
โอ้โหเด็กมากนะฮะเพิ่งม หนึ่ง เท่านั้นเองไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันแต่ไม่เป็นไรรายการของเรายังคงรอน้องปลื้มและน้องโบอยู่
มาถือว่าเป็นประสบการณ์ไปครับเผื่อครั้งหน้าได้มาใหม่ครับ
ให้มาอีกมาไหม
มาแน่นอน
สัญญาไหมครับว่าจะมาคุณพ่อคุณแม่ครับผมรออยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมากนะครับ เชิญเลยครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอยู่แล้วนะฮะทั้งหัวหน้าทีมทั้งสามคนผมเข้าใจว่ามันเป็นความลำบากใจสุดๆเลยแต่เกมคุณผู้ชมครับยังไงก็คงต้องเป็นเกมอยู่วันยังค่ำนะครับมาสรุปทีมกันนะครับว่าทีมพี่เป็กกี้นั้นได้น้องหญิงไปนะครับทีมน้องเกรซนั้นได้น้องนัทนะครับและทีมพี่บอลได้น้องน้ำผึ้งไปนะครับเอาละครับมาถึงช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณอมราวรวงศ์นะครับจาก กรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า ทุกปัญหามีไว้ให้ต่อสู้ ไม่หดหู่ จงฮึกเหิมเพิ่มขยัน อุปสรรคมากมายให้ฝ่าฟัน มุ่งสู่ฝันที่วาดไว้ให้เป็นจริงนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ แค่เบรกแรกก็สนุกสนานกันแล้วนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเบื้องหลังของเทคนิคต่างๆ ของทั้ง สาม ท่านนะครับ ว่าจะนำพาน้องๆไปสู่ฝันได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวัสดีค่ะ เอาขอเสียงได้แล้ว รอรักใจเดียวเดียวได้